กราบสวัสดีท่านผู้โดยสารทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวชุติการศิลชลาลัย ยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านเข้าสู่สายการบิน Santorini Airways เที่ยวบินที่ เอส เจ บี ห้าห้าเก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 ้า ค่ะ ซึ่งจะนำทุกท่านเดินทางไปยังจุดสถานที่ท่องเที่ยวบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับท่านสุนทรโวหาร หรือเชคสเปียร์แห่งประเทศไทย โดยเราจะใช้เวลาการบินทั้งหมดนะคะ สอง ปี ห้าสิบ วัน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง สิบสาม นาทีค่ะ อีกสักครู่เชิญชมภาพยนตร์แนะนำสถานที่ท่องเที่ยว กัปตันและลูกเรือหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รับความสะดวกสบายตลอดเที่ยวบินนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ อีกสักครู่ทางเราจะทำขนมตาลมาเสิร์ฟนะคะ หลายๆท่านคงสงสัยว่าทำไมถึงต้องเป็นขนมตาล นั่นก็เป็นเพราะว่าท่านสุนทรภู่เคยกล่าวถึงน้ำตาลโตนดในนิราศพระบาทเอาไว้ว่า ถึงน้ำวนชนสายบ้านใหม่ข้าม ก็รีบตามเรือที่นั่งมากลางหน ลมละลิ้วปลิวเมฆเป็นหมอกมน ศพร่างต้นตาลโตนดอนาถครัน เจ้าของตาลรักหวานขึ้นปีนต้น ระวังตนตีนรัดกระหวัดมั่น เหมือนคบคนคำหวานรำคาญคัน ถ้าพลั้งพลันเจ็บอกเพียงตบตาลค่ะ สถานที่แรกที่เราจะเริ่มเลยนะคะ คือวัดศรีสุดารามวรวิหารค่ะ หรืออีกชื่อก็คือวัดชีปะขาว เป็นวัดที่เกี่ยวข้องกับท่านสุนทรภู่ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยหนุ่มเลยนะคะ เพราะเป็นวัดที่ท่านได้เข้ารับการศึกษาเล่าเรียน และอีกทั้งยังเคยเป็นสถานที่ทำงานของท่านในช่วงนั้นด้วยค่ะ ท่านสุนทรภู่เกิดวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช ปี สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า นะคะ ท่านสุนทรภู่เกิดที่คลองบางกอกน้อย ไม่ใช่บ้านกล้ำเมืองแกลง จังหวัดระยองอย่างที่ใครหลายๆคนเข้าใจ เพราะสถานที่อันที่กล่าวมานี้ เป็นสถานที่ที่พ่อของท่านสุนทรภู่เกิดค่ะ วัดนี้นะคะเป็นวัดที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยอยุธยา ก่อนที่จะเปลี่ยนแผ่นดินไปสู่ช่วงของพระเพทราชา หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อของพระเพทราชาหรือว่าวัดนี้ในเรื่องของบุพเพสันนิวาส
โอ้เธอ
อย่างที่กล่าวไปเมื่อครู่นะคะ วัดนี้ตั้งอยู่ที่ซอยบางขุนนนท์หกค่ะ กรุงเทพมหานคร
หลักฐานเนี่ยมาจากโครงนิราศสุพรรณนะคะ วัดปะขาวคราวรุ่นรู้แรกเรียน ทำสูตรสอนเสมียนสมุดน้อย เดินระหว่างระวังเวียน หว่างวัดปะขาวเฮย เคยชื่นกลืนกลิ่นสร้อยสวาทห้างกลางสวนค่ะ ต่อมาก็จะเป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับขุนช้างขุนแผน ซึ่งขุนช้างขุนแผนเนี่ยเป็นหนึ่งในผลงานของท่านสุนทรภู่อีกทีหนึ่งนะคะ เริ่มด้วยวัดตะไกรนะคะ วัดตะไกรเป็นวัดร้างที่ตั้งอยู่ในตัวเมืองของอยุธยาค่ะ วัดนี้เนี่ยไม่มีประวัติที่ชัดเจนนะคะ แต่คาดการเอาไว้ว่าน่าจะถูกสร้างไว้ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถไปจนถึงยุคของพระเจ้าปราสาททองค่ะ ซึ่งเป็นวัดที่ถูกกล่าวถึงในเรื่องขุนช้างขุนแผนว่าเป็นสถานที่ปลงศพของนางวันทอง หรืออีกชื่อก็คือนางพิมพิลาไลย หากอ้างอิงใจความจากในวรรณคดี ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าวัดแห่งนี้อาจจะเคยเป็นป่าช้า ที่เคยใช้ฝังศพและเผาศพคนตายในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ ในตัววัดยังคงหลงเหลือสิ่งก่อสร้างไว้ให้ดูอยู่บ้าง ได้แก่
สระน้ำโบราณ กำแพงแก้ว พระวิหาร วิหารไร่ พระอุโบสถ พระเจดีย์ประธาน และเจดีย์ไร่ ซึ่งมีทั้งสิ้น สิบหก องค์รอบพระวิหารค่ะ
อีกสถานที่ที่จะไม่กล่าวถึงก็คงจะเป็นไปไม่ได้ก็คือ วัดป่าเลไลวรวิหารนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ในตัวเมืองสุพรรณบุรี สถานที่ที่เป็นที่อาศัยของขุนช้างค่ะ เป็นวัดที่มีความเกี่ยวข้องกับเสภาขุนช้างขุนแผน อีกทั้งยังเป็นวัดที่ขุนแผนหรือพายแก้ว ที่ได้กลับมาจากกาญจนบุรีมาบวชเณรอยู่ที่นี่ เพื่อร่ำเรียนวิชากับครูตาจู ผู้เป็นอาจารย์คนแรกของขุนแผนเลยนะคะ ก็ภายในตัววัดจะมีจิตรกรรมฝาผนังที่เล่าเรื่องของเสภาขุนช้างขุนแผน ตั้งแต่ต้นไปจนจบเลยค่ะ มีหลวงพ่อโตให้สักการะบูชานะคะ เป็นพระพุทธรูปปางป่าเลไลค่ะ ภายในตัววัดก็ยังมีคุ้มขุนช้างที่สร้างตามลักษณะในวรรณคดี ซึ่งเราสามารถไปดูของจริงได้เลย ซึ่งเที่ยวบินสองปีของเราก็ไม่ได้หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ยังมีอีกสะอีกหลายสถานที่ที่ยังไม่ได้กล่าวถึง แต่รวมอยู่ในทริปนี้ด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านอดใจรอติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ